สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับมิมคิมีไม้ค่ะทุกคนคะวันนี้มิมกลับมาอีกแล้วนะคะกับวิดีโอ reaction ของสาวๆ BonBonGirls 303 คือวิดีโอ reaction ที่มิมจะทำวันนี้นะคะจะเรียกว่ายังไงดี จะเรียกว่าเป็น reaction ใน reaction ก็ได้ค่ะทุกคนคือเนื่องจากว่าคลิปวิดีโอของสาวๆ BonBonGirls ที่มิมจะมา reaction วันนี้นะคะคือเป็นช่วงที่สาวๆได้ reaction fan-made video ที่แฟนๆทำนะคะ คือเป็นสาวๆ reaction แล้วบิมก็คือมาดูสาวๆ reaction fan-made video อีกทีหนึ่งนะคะก็คือเป็นแบบว่า reaction ซ้อน reaction นะคะทุกคน โอเคอันนี้คือมิมไม่รู้นะคะว่าแฟนคลับได้ทำ fan-made video ออกมา มีช็อตไหนบ้างนะคะถ้างั้นเรามาลองรับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะว่าสาวๆจะ reaction fan-made ออกมาเป็นยังไงนะคะทุกคนแล้วก็จะมีช็อตน่ารักน่ารักแบบไหนโผล่ออกมาบ้างนะคะโอเคถ้างั้นเราไม่รอช้าเรามาเริ่มรับชมกันเลยค่ะ เริ่ม อันนี้คือ นางไม่ทันเริ่มเลยทุกคนหน้าสาวๆคือแบบดู มึนๆดูง่วงๆนะคะน่าจะแบบเพิ่งทำงานเสร็จนะ โอเคถ้างั้นเรามาเริ่มเลยค่ะ อ๋ออันนี้เป็นช็อตในรายการช่วงเออหลิงเออหลิงนะคะ เออใคร เออ
哎，这什么时候啊？
จอเล็กไปนิดนึงอ่ะทุกคน
成长像啊，
โอ้ใคร
这个没卡着。
เจ้าเย่ อ่ะ อ่ะไอเออ
切点能播的。
ดูเน่แบบขรึมนะขรึม
啊，是那个杂志，杂志。
พี่ฝาน
这什么时候？
啊，那是那个金鱼姐。
哦，金鱼哦。哦。
这个慢动作。
เอออุ๊
那个
เสียงหัวนะ เซ็กซี่มากเวอร์ พิมชอบ stage ที่ collab กับจิงฉี่มากเลยทุกคน
那个
เสยอะ
哎呦，
พี่ฝาน โอ้
好厉害！
เด็กน้อย
没了。
อันนี้ก็คือเป็นช็อตในรายการช่วงเออหลิงเออหลิงนะคะ
这是谁啊？是谁？
ชื่อเสย
这是他们做的吗？
อ่า อันนี้ที่ถ่ายนิตยสารนะคะ
学学。
哇，
โอ้ยไม่โฟกัสไม่ถูกเลยอะ
他们选的片段都是我没有想到他们选。
是的，主要都还挺好看的。
อ่า
嗯。啊，
哦，
有点好可惜有 MV 了耶！
有点东西啊。
เขาบอกว่าเหมือน MV เลยนะทุกคน
这首歌有MV 了，
绝了！
เจ๋เลย
一看就看了我们所有的物料。
他那个点儿卡的好好。
对
这个物料找的很全，就是有些物料。
对，但是我发现一个问题，他都是找那种穿的衣服少。
แว่นชอบตก
一首歌嘛，就是
一样性感，一样诱惑。
จีจื้อ
你要跳舞吗？
อ่ะ
阿姨，你要跳舞吗？
อันนี้จะเป็นตัดต่อแบบฮาๆนะทุกคน
鬼亲王鬼
对，
嗯。
这个倒着走还蛮恐怖的。
อ่ะ
哇，这是我们刚
哇，这好哇！
哇，是那
开始
刚开始学的
天
第一次，
时候，
我的天呐！
我的天呐
那天真的
ไอ้ฟาน
绝了！
我无语。
啊！
我还喜欢这种视频。
เอออันเนี้ยโคตรฮาเลยทุกคน
你怎么穿那么少呢？
ตอนเลือกหัวหน้า
不知道夏天上哈，
เน่ๆฮามากเลยตอนนั้นอะ
太热了，
啊，太热了，
那个时候还夏天呢。
夏天了。
嗯，啊，摩登他词都卡得上，摩登回声，吉他噪音响起。
เออ ตอนนี้ก็ฮาตอนจับแมลงอะ
这个流穿过你的
เออ เออดุกดิกดุกดิก
我好丑啊！
好可爱。
เห็นเธออาย
谁也短发。
这个短发那个，还有刘品康老师，对。
เออตัดต่อน่ารักอ่ะ
然后先你短发了，
อ่ะ
假花，
假花，
你短发了，
对，
短发，
เออ
短发烦死了。
嘟嘟的房间里，
เออ
摩登颓废派对，其他噪音响起。
噪音啊！
เออ
手里一定要拿个吃的，你知道吗？
你手里什么时候没有拿过吃的呢？
อ๋อ อ๋อเจ้าเย่โดนแกล้งนะทุกคน
那边都是毫无表情，面无表情。几个人追一个风扇在那。
我的好可爱呀，这个视频好可爱啊！
เอ๊ะ
啊
นี่ซุปเปอร์โนวา
Oh no!
Oh no！
อันนี้ตอนไหนนะ
Oh no! 我那时候麦肿。
哎，这应该是
อ๋อ
最肿的一次。
อ่า
为啥这么肿来着？
无锡
最胖最胖。
前一天吃那个宵夜，是不是？
巨肿。啊，对，我们晚上吃的小龙虾嘞。
对对对。
มีต้องจับแว่นมาทุกคนไม่งั้นมันตก
还是刚被放出来第二天。
对，
对对，
刚出也点了我一桌满汉全席吃不完。
好多那时候。
挖鸡挖鸡是吧？
左手一只鸡，右手一只蛙。
อืม
我就是那个时候跟家里拐角的。
เฮ้ยเนี่ยชอบเนี่ยคือแบบ
对对，
อ๋อ
不好意思，不好意思，
不好意思
碰酒，哎呦哎呦哎呦！
คือช็อตนี้เบมดูหลายรอบมากทุกคนมันแบบ
还往四川啊，张一凡，
สาวๆคือผัดกันจูบค่ะ
不要张一凡。
มีซีหลินคนเดียวนะคะที่หลบ
张一凡，左边一个，右边一个啊。
啊，花心里。
啊，这个好好啊，感觉。我们每个人都写下了一个愿望，那么
Merry Christmas
我们来猜一猜吧，彼此都写了些啥？肯定就无非是些给对方买点吃的，
无非就是吃吃喝喝嘛，
无非就是玩玩乐乐。
没什么追求，我们的愿望多简单。
เออ
我们
来来来吧，
也就如此。OK，我先拿一个，
来吧来吧，一次拆7条。
给大家买冰淇淋。
哈哈哈，
果然是某些陈 Zhuoxuan 吗？
哇！
某些是哪个？
圆圆请我吃火锅，然后这个吃锅，你要吃锅啊？
火锅
这个锅
谁呀？
火锅，
火锅，
高压
这个
想和大家过生日生
过日
你摆饭。
过日生。
你变了，你变了。
哦。
โอ้ยฝ่ายน้องทำหน้าแบบ
给我喝红茶。
น่ารักเอ็นดู
好的，
我
好，
红茶。
可以陪你喝别的也可以。
啊，猫咪买。学泰文是吗？
猫咪买好。
猫咪好。
买
เอ๊ะโคโค่
张小胖，
มิวทีปะคะ
三杯开心。
好的，我记住了3杯。未来一起去旅行一次，谁的？
หวังอี้จิน
这个好，这个我喜欢，这个我喜欢。
所以在此，我们祝大家
圣诞快乐
圣诞快乐
，Merry Christmas，Merry Christmas。
Happy New Year。
อืม เป็น React ใน React ที่ดีงามนะทุกคน จากตอนที่เริ่มคลิปนะสาวๆก็คือหน้าตีมึนกันหมดเลยนะคนหน้าง่วงๆ พอได้ดูคลิปแฟนเมดเท่านั้นแหละ เจียวจ้าวเจียวจ้าวเฮฮานะคะ ก็นั่นแหละค่ะจบไปแล้วนะคะกับ Reaction สาวๆ Reaction Fan Made Video เป็น Reaction ใน Reaction อีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะจากกันนะคะ ก่อนอื่นมิวขอ พูด Merry Christmas กับทุกคนก่อนนะคะ แล้วก็ Happy New Year นะคะ ไม่รู้ว่าปีนี้ทุกคนมีแผนไปเที่ยวไหนกันบ้างนะ แต่รู้สึกว่าด้วยสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้นะคะ ก็อยู่บ้าน stay safe ปลอดภัยไว้ก่อนก็โอเคนะคะ แต่ว่าอันนี้คือที่บ้านมิมอะ คือมีแผนไประยองก่อนที่จะเกิดสถานการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วอ่ะมันก็เลยต้องไปนะทุกคน แต่ก็คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรนะคะ เพราะว่าเราก็ป้องกันตัวเองนะคะ แล้วก็ออกไปก็อย่าลืมล้างแอลกอฮอล์ใส่แมสด้วยนะคะทุกคน เพื่อความปลอดภัยของตัวเราแล้วก็คนในครอบครัวด้วยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ จบไปแล้วนะคะกับคลิป reaction วันนี้ เป็น reaction ใน reaction อีกทีนะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าไงชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจุงติงจุงดิงเพื่อติดตามคลิปที่มิมจะปล่อยออกมาหน้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้มิมไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย Merry Christmas นะคะทุกคน บ๊ายบาย